จากพระนารายณ์ราชนิเวศ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงพระดำเนินไปยังเขตพระราชฐานชั้นนอกเพื่อทอดพระเนตรตึกพระเจ้าเหาซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นหอพระประจำพระราชวัง และตึกสิบสองท้องพระคลังซึ่งเป็นหมู่อาคารขนาดยาวเคยเป็นที่เก็บคลังสินค้าหรือสิ่งของสำคัญสำหรับใช้ในราชการ จากนั้นพระองค์เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังวัดพระศรีมหาธาตุวัดเก่าแก่กลางเมืองลพบุรีที่สร้างขึ้นมา ช่วงที่อาณาจักรขอมเข้ามามีอิทธิพลในเมืองละโวและได้รับการบูรณะหลายครั้งในสมัยกรุงศรีอยุธยา ความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมภายในวัด คือพระปรางขนาดใหญ่สูง สามสิบ เมตร ก่อด้วยศิลาแลงประดับลายปูนปั้นเป็นรูปพุทธประวัติประดับอยู่ที่หน้าบันของแต่ละด้าน รอบองค์พระปราง ล้อมด้วยพระเจดีย์รายศิลปะสมัยอยุธยา ภายในวัด ยังมีวิหารหลวงและวิหารเก้าห้องที่สร้างต่อเติมขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ วิหารหลวงนั้น ประตูทำเป็นเหลี่ยมแบบไทย หน้าต่างเจาะช่องแบบโกธิกของฝรั่งเศส ทำให้พระวิหารมีส่วนผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างศิลปะไทยกับยุโรปอันเป็นรูปแบบที่นิยมกันมากในสมัยนั้น
การเสด็จประพาสเมืองลพบุรีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทอดพระเนตรโบราณสถานต่างๆทั้งในเมืองและนอกเมืองลพบุรี ทั้งยังได้ทรงเล่าเรื่องราวเกี่ยวข้องกับโบราณสถานนั้นๆไว้อย่างละเอียด นับเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ของเมืองลพบุรีเป็นอย่างยิ่งครับ
วันที่สองของการประทับในลพบุรี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรบ้านวิชาเยนซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของพระนารายณ์ราชนิเวศ บ้านวิชาเยน เป็นบ้านที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นบ้านพักรับรองคณะราชทูตและบรรดาบาทหลวงที่มาพำนักในเมืองลพบุรี เป็นตึกสามหลังเชื่อมต่อกัน อาคารด้านขวาสุดเป็นที่พักของคณะราชทูต ส่วนตรงกลางเป็นศาสนสถานประจำบ้าน ส่วนตึกด้านซ้ายมือสุดเป็นบ้านของนายคอนสแตนติน ฟอนคอน ขุนนางชาวกรีกซึ่งมีบทบาทสำคัญด้านการค้าและการต่างประเทศในสมัยนั้น จนได้รับพระมหากรุณาธิคุณ แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาวิชาเยนอัครมหาเสนาบดีแห่งกรุงสยาม โดยเจ้าพระยาวิชาเยนผู้นี้ จะพำนักที่บ้านหลังนี้ตลอดช่วงเวลาที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชประทับอยู่ที่เมืองลพบุรี จากบ้านวิชาเยนสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังศาลลูกศร ซึ่งในพระราชนิพนธ์ทรงเรียกว่าศรนารายณ์ เป็นศาลที่สร้างขึ้นครอบหินศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นศรพระนารายณ์ ดังที่ทรงพระราชนิพนธ์เกี่ยวกับศาลนี้ไว้ว่า
ศิลาที่ว่าเป็นศรนารายณ์ เมื่อขวาดมูลดินที่ตรงหน้าศิลานั้นออก เอามือคลำดู เห็นเหมือนหนึ่งลูกปืนฝังดินอยู่ครึ่งลูก คนทั้งปวงพากันนับถือว่าขลังเป็นเครื่องราง
ที่เรียกว่าศาลลูกศรก็สาเหตุเนื่องมาจากว่า ศรนั้นนี้เป็นศรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพระรามนั้นแผลงมาที่ตกที่ทุ่งพรหมาสก่อให้เกิดน้ำท่วมจนกลายเป็นทะเลที่เรียกว่าทะเลชุบศร สาเหตุก็เนื่องมาจากว่า พระรามนั้นให้หนุมานมาครองเมืองลพบุรีหนุมานเห็นว่าเมืองลพบุรีนี้รกนักแต่แล้วหางกวาด เมื่อกวาดแล้วปรากฏเกิดเพลิงลุกไหม้ ไหม้จนกระทั่งถึงพื้นดินก็ยังไม่ดับทำไงก็ไม่ดับก็เลยกลับไปกลับไปกราบ พระพระรามขอร้องให้พระรามช่วยช่วยดับให้พระรามก็เลยแผงศร มาตกที่ทุ่งพรหมาสส่วนลูกศรนั้นเมื่อน้ำทะเลแห้งเหือดไปแล้วก็ชาวบ้านไปพบเห็นก็เลยอัญเชิญมาไว้ที่ศาล เป็นเรื่องของศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าเมื่อเอามาไว้ที่ศาลแล้วต้องเอาน้ำแช่ไว้ตลอดเวลา ก็เป็นที่ประหลาดว่าถ้าน้ำในอ่างที่แช่นี้แห้งเหือดลงเมื่อไหร่ไฟจะไหม้ตลาดลพบุรี ทุกครั้งไป เมื่อปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนั้นก็เกิดไฟไหม้ตลาดไปดูน้ำเลยนั้นก็แห้ง แล้วมาปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองไหม้ตลาดเหมือนเดิม ไหม้จากที่เดิมแล้วมาสุดที่ท่าขุนนาง น้ำในนั้นก็แห้ง แต่เป็นที่อัศจรรย์ว่ารอบๆบริเวณศาลนั้นไฟไหม้หมด แต่เหลือแต่ตัวศาล แม้แต่กระดาษที่แปะอยู่ที่ข้างศาลก็ไม่ไหม้
จากนั้นพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินต่อไปถึงพระปรางสามยอด ศาสนสถานแบบฮินดูซึ่งสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด ตัวอาคารก่อด้วยศิลาแลงปนกับหินทรายปรางประธานสูง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เมตรเป็นโบราณสถานศิลปะลพบุรีที่มีความโดดเด่นที่สุดของเมือง สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงบันทึกลักษณะภายในของพระปรางสามยอดไว้ในพระราชนิพนธ์ว่า
ข้างในพระปรางนั้น ยกแท่นริมผนังรอบไปตลอดทั้งหลังคาที่ต่อกัน ตั้งพระพุทธรูปต่างๆมีพระนาคปกมากกว่าอื่นๆเป็นพระพุทธรูปศิลา
ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์พระองค์โปรดให้บูรณะพระปรางสามยอดและสร้างพระวิหารก่อด้วยอิฐ ลักษณะศิลปะอยุธยาผสมศิลปกรรมยุโรป ภายในวิหารยังประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายปางมารวิชัยสันนิษฐานว่า สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงปรับเปลี่ยนศาสนสถานแห่งนี้ให้เป็นวัดของพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่งในเมืองลพบุรี จากพระปรางสามยอด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังศาลพระการ โดยพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ว่า
ออกจากพระปรางสามยอด เดินไปสักสองสามเส้น ถึงศาลพระการ ที่ศาลนั้น มีต้นไทรย้อย รากจดถึงดินเป็นหลายรากร่มชิดดี ที่ศาลพระการนั้นเป็นเนินสูงขึ้นไปมาก มีบันไดอิฐหลายสิบขั้น ข้างบนเป็นศาลหรือจะว่าวิหารสามห้อง แต่บัดนี้เหลืออยู่เพียงผนัง
ศาลพระการ หรืออีกชื่อหนึ่งว่าศาลสูงเป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่สิบหก และได้รับการบูรณะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ดังเช่นศาสนสถานอื่นๆในลพบุรี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ชาวลพบุรีได้ร่วมกันสร้างศาลพระการหลังใหม่ขึ้นติดกับเทวสถานหลังเก่า เพื่อเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หรือที่เรียกกันว่าพระการ เป็นเทวรูปศิลปะลพบุรี แต่เดิมพระเศียรได้หายไป และภายหลังมีผู้นำพระเศียรพระพุทธรูปศิลาทรายสมัยอยุธยามาสวมต่อให้สมบูรณ์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลพบุรีนับถือบูชาเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้บริเวณรอบๆศาลพระการ ยังเต็มไปด้วยฝูงลิงจำนวนมากที่เข้ามาอาศัยอยู่ แต่ในปีที่พระองค์เสด็จประพาสนั้นยังไม่ปรากฏฝูงลิงเหล่านี้
เมื่อมีคนไปกราบไหว้เคารพบูชาเทวสถานซึ่งคือคือศาลพระการซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะแล้วก็ เริ่มมีผู้คนที่ทยอยเริ่มมาบูชา อาหารที่ ใช้กราบสักการะเทวสถานเนี่ยก็ยังคงเหลืออยู่นะคะก็เป็นจุดหนึ่งที่เริ่มมีอาหาร เมื่อ ลิงป่าเนี่ยนะคะที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเริ่มมาที่นี่แล้วก็รู้ว่าถ้ามาที่นี่แล้วมีอาหารกินเนี่ยนะคะเป็นผลไม้บ้างอะไรบ้างที่คนนำมาวางไว้เนี่ยก็เริ่มมารู้ว่ามีแหล่งอาหารนะคะนอกจากนั้นแล้วจากบันทึกที่ปรากฏอีกทางหนึ่งก็คือเมื่อมีการสร้าง โรงแรมทหารบกเนี่ยนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆเทวสถานเนี่ยในระหว่างนั้นก็ต้องมีผู้ดูแลนะคะมีครอบครัวของทหารที่อยู่เช่นกันนะคะมนุษย์กับสัตว์ก็มีความเมตตาต่อกันเมื่อเห็นสัตว์ก็ต้องให้อาหารเลี้ยงดูเมื่อสัตว์กับคนอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยก็ลักษณะก็คือเชื่องนะคะมันเป็นมีมีเรื่องบันทึกว่า เริ่มแรกๆเนี่ยก็มีไม่กี่ตัวนะคะเป็นครอบครัวเล็กๆของลิงนะคะแต่ว่าเนื่องจาก คงจะมีการสื่อสารกันหรืออย่างไรก็ไม่ทราบจากนั้นก็ ลิงเมื่อเมื่อลิงป่าเนี่ยมาอยู่กับคนแล้วก็ไม่มีการทำร้ายซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มีอาหารมันก็จะเริ่ม ทยอยมาสร้างอาณาจักรครอบครัวนะคะนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ